สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับผมวันนี้นะครับเราจะมาสอนเพิ่มยอดไลค์โพสต์อีโมจิ Facebook กันนะครับผมโดยเว็บ KM Social นะครับสำหรับการเข้ามาในเว็บไซต์นะครับผมไกลเพื่อนๆจิ้มเข้ามาที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมแปะไว้ให้แล้วนะฮะแต่สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาใช้งานกันนะครับก็ให้เราแวะมาสมัครสมาชิกกันก่อนนะครับเพื่อนๆมากดที่สมัครใช้งานนะครับผมไกลเพื่อนๆกรอกชื่อผู้ใช้เมลรหัสผ่านนะครับไม่จำเป็นที่ต้องใช้ข้อมูลจริงก็ได้นะครับจะปลอมขึ้นมาเลยก็ได้นะฮะ แล้วก็อย่าลืมติ๊กไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะครับผมหรือถ้าหากนะครับเพื่อนๆมีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะครับเพื่อนๆก็สามารถใช้บัญชี Gmail นะครับในการสมัครสมาชิกเว็บไซต์ได้เหมือนกันนะครับแล้วเมื่อเราสมัครกันเสร็จแล้วนะครับเรากลับมาลงชื่อเข้าใช้กันเลยนะฮะเมื่อเพื่อนๆลงชื่อเข้าใช้มาแล้วนะครับผมก็จะเจอในเว็บไซต์แบบนี้เลยนะครับสังเกตที่ด้านซ้ายมือของเพื่อนๆนะครับจะเห็นเป็นแท็บเมนูต่างๆนะครับรวมอยู่ตรงนี้เลยก็จะเป็นการกดสั่งออเดอร์นะครับ ประวัติการสั่งซื้อนะครับเติมเงินติดต่อแอดมินนะครับขอ refund นะครับหรืออื่นๆก็จะรวมกันอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะฮะมองมาที่ด้านบนขวามือนะครับเพื่อนๆจะเห็นปุ่มตั้งค่าบัญชีนะครับแล้วก็ยอดเงินตรงนี้นะครับผมสำหรับยอดเงินด้านนี้นะครับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาใช้งานก็อาจจะยังไม่มีกันนะฮะเดี๋ยวเราแวะมาเติมเงินกันก่อนดีกว่านะครับเพื่อนๆมากดที่เติมเงินด้านซ้ายมือนะครับ โดยทางเว็บไซต์นะครับผมก็จะมี2ช่องทางนะครับในการเลือกเติมนะครับผมแต่ละช่องทางก็จะมีคำแนะนำที่ต่างกันด้วยนะเพื่อนๆอย่าลืมอ่านกันก่อนนะครับช่องทางแรกก็จะเป็น QR code นะครับสำหรับทุกธนาคารเลยนะครับผมต่อมาจะเป็นคริปโตเคอเรนซีนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศนะครับก็สามารถนำคริปโตนะครับจะบิตคอยน์หรือ Ethereum นะครับสามารถนำมาใช้งานกับเว็บไซต์กันได้นะครับส่วนทางด้านล่างนะครับจะเป็นประวัติการเติมเงินของเพื่อนๆครับเป็นตารางอยู่ด้านล่างนี้เลย สำหรับการเติมนะครับเพื่อนๆก็เลือกช่องทางที่สะดวกกันได้เลยนะครับผมจะเลือกเป็น QR code แล้วกันนะครับ เพื่อนๆก็มาใส่ยอดเงินเข้าไปนะครับผมกดจ่ายพอ QR code ขึ้นมาเพื่อนๆก็สแกนจ่ายกันได้เลยนะครับผมแล้วเมื่อเราเติมเงินกันเสร็จแล้วนะครับเรามากดออเดอร์กันดีกว่านะครับเพื่อนๆมากดที่คำสั่งซื้อใหม่นะครับผมมาเลือกที่หมวดหมู่นะครับผมก็จะอยู่บริเวณ Facebook พอดีนะครับเพื่อนๆหาคำว่าเพิ่มไลค์โพสต์อีโมจินะครับผม มาด้านล่างบริการนะครับผมก็จะมีสติ๊กเกอร์ให้เราเลือกนะครับผมแล้วก็จะมี rate ราคานะครับแล้วก็รายละเอียดความเร็วนะครับต่างๆที่ต่างกันไปนะเพื่อนๆก็ลองอ่านและเลือกกันได้เลยนะครับผมในวันนี้ผมจะเลือกเป็นหัวใจอันแรกแล้วกันนะครับผมมาด้านล่างนะครับช่องลิงก์ช่องจำนวนนะครับช่องลิงก์ให้เพื่อนๆนำลิงก์ของโพสต์นะครับที่เพื่อนๆต้องการจะเพิ่มยอดไลค์โพสต์อีโมจินะครับผมมาใส่ที่ช่องลิงก์นี้ได้เลยส่วนจำนวนนะครับก็คือจำนวนยอดไลค์อีโมจิที่เพื่อนๆอยากจะเพิ่มนะครับอยากได้เท่าไหร่ก็ใส่เข้าไปได้เลยนะฮะมันจะมีขั้นต่ำอยู่ที่100นะครับสูงสุดอยู่ที่500,000เลยนะครับไกลเพื่อนๆเข้ามาที่หน้าโพสต์นะครับแต่ตอนนี้นะครับที่หน้าโพสต์นะครับมียอดไลค์อีโมจินะครับหัวใจแล้วก็ยอดไลค์นะครับอยู่ที่รวมกันที่3นะครับผม ก็ให้เราเข้ามา copy link post นะครับ นำมาวางที่ช่องลิงก์นะครับผม ใส่จำนวนเข้าไปนะครับผมจะใส่ไปที่100แล้วกันนะครับเมื่อเพื่อนๆกรอกครบแล้วนะครับผมก็จะเห็นค่าใช้จ่ายนะครับค่าบริการโชว์ขึ้นมานะครับก็ลองตรวจสอบกันก่อนได้นะครับแล้วเมื่อเรากรอกกันครบแล้วก็กดส่งได้เลยนะฮะ เมื่อเพื่อนๆกดส่งไปแล้วนะครับผมก็จะเห็นกล่องเขียวๆขึ้นมานะครับขึ้นว่าได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับก็แสดงว่าออเดอร์ของเพื่อนๆเนี่ยได้รับการยืนยันแล้วนะฮะ แต่เพื่อนๆนะครับต้องการจะดูสถานะออเดอร์นะครับว่าทำงานเป็นยังไงบ้างนะครับหรืออยากจะดูประวัติออเดอร์นะครับเพื่อนๆก็มาคลิกที่ประวัติการสั่งซื้อได้เลยนะครับผม ในหน้านี้นะครับก็จะโชว์ออเดอร์ที่เราเคยกดกันมาทั้งหมดเลยนะครับโดยด้านบนสุดนะครับก็จะเป็นออเดอร์ที่เราเพิ่งกดกันไปนะครับสถานะจะอยู่ด้านขวามือนะครับขึ้นว่ากำลังดำเนินการนะครับทางด้านซ้ายมือจะเป็นเลขรหัสออเดอร์นะครับส่วนตรงกลางนะครับก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆนะครับที่เราได้กรอกกันไปนะฮะและถ้าหากเพื่อนๆนะครับ พบปัญหานะครับในการใช้งานเว็บไซต์นะครับเพื่อนๆก็สามารถเข้ามาแจ้งแอดมินกันได้นะครับเพื่อนๆมากดที่ติดต่อแอดมินนะครับผมก็ถ้าหากพบปัญหานะครับผมอย่างเช่นกดออเดอร์ไม่ติดนะครับเติมเงินไม่เข้าหรือบริการมีความล่าช้าเกินกว่าค่าเฉลี่ยไปนะครับเพื่อนๆก็เข้ามาแจ้งแอดมินกันได้เลยนะฮะ เพื่อนๆมาเลือกที่หมวดหมู่ปัญหานะครับออเดอร์การชำระเงินหรืออื่นๆนะครับผม มาแจ้งปัญหาที่ช่องที่2นะครับแล้วก็มาใส่เลขออเดอร์เข้าไปที่ช่องที่3นะครับผม แล้วก็มาพิมพ์ข้อความหาแอดมินได้เลยนะครับว่าปัญหาของเพื่อนๆเป็นยังไงนะครับผมเพื่อความรวดเร็วนะครับในการแก้ไขปัญหาหรือถ้าหากเพื่อนๆนะครับสามารถแคปภาพได้ทันตอนเกิดปัญหานะครับก็สามารถแนบไฟล์รูปภาพหรือ add ไฟล์เข้าไปได้นะครับที่ attach ไฟล์ตรงนี้นะครับผมแล้วถ้าหากเพื่อนๆนะครับชอบใจบริการของทางเว็บไซต์นะครับ KM Social นะครับเพื่อนๆก็สามารถแนะนำให้คนอื่นๆเข้ามาใช้งานกันได้นะครับเพื่อนๆมากดที่แนะนำเพื่อนทางด้านซ้ายมือนะครับผมมาครับปีลิงก์ตรงนี้นะครับแล้วก็ส่งให้คนอื่นๆใช้งานกันได้เลยนะครับ เพื่อนๆจะได้ค่าคอมมิชชั่นกันด้วยนะครับ 3% นะฮะเมื่อคนอื่นๆเข้ามาใช้งานกันแล้วนะครับแล้วเมื่อเรากดออเดอร์กันเสร็จแล้วนะครับเรากลับมาดูที่หน้าโพสต์กันดีกว่านะครับในตอนนี้ที่หน้าโพสต์นะครับมียอดไลค์โมจิหัวใจแล้วก็ไลค์นะครับอยู่ที่3นะครับผมเดี๋ยวเรามา refresh หน้ากันดูนะครับว่ายอดขึ้นมาหรือยังนะฮะ ยังไม่ขึ้นมานะครับยังอยู่ที่3อยู่นะครับเพื่อนๆเพื่อนๆก็ไม่ต้องรีบร้อนนะครับเดี๋ยวทางเว็บไซต์จะค่อยๆเพิ่มยอดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าหากช้าเกินกว่าค่าเฉลี่ยนะครับเพื่อนๆก็เข้าไปแจ้งแอดมินกันได้เลยนะครับและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาของเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพไปตอนที่ยอดขึ้นมาแล้วดีกว่านะครับ มาแล้วนะครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับทางเว็บไซต์ก็ได้ทำการเพิ่มยอดไลค์อีโมจิขึ้นมาแล้วนะครับผมจากเดิมนะครับที่มียอดไลค์อีโมจิอยู่ที่3นะครับผมตอนนี้เพิ่มขึ้นมาเป็น104เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆใช้เวลากันไม่นานนะครับแถมมียอดเกินขึ้นมาได้ยอดหนึ่งด้วยนะครับเพื่อนๆก็เป็นการแถมของทางเว็บไซต์นั่นเองนะครับผมก็ใจดีชอบแถมให้ลูกค้ากันอยู่เรื่อยเลยนะครับ ในวันนี้นะครับก่อนจากกันไปนะครับก็ขอฝากเว็บไซต์ KM Social ไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆหาไม่เจอนะครับก็จิ้มไปที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมแปะไว้ให้แล้วนะฮะ ก็ลองเข้ามาใช้งานลองมาสมัครกันก่อนได้นะครับในวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับ